ครับสวัสดีครับ พบกับช่องนะครับจ่าประดูผิว Channel นะครับ ครับมื้อนี้กับพามาชมนะครับ ตลาดนัดวัวควายบ้านชาตินะครับอำเภอเมืองพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับบรรยากาศนะครับการซื้อขายงัวควายนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ที่ตลาดนัดบ้านชาตินะครับ นะครับ มาเบิ่งนะครับ ครับควาย ดอนนะครับมีแต่ ใหญ่ๆนะครับควายดอนควายเผือกนะครับ ครับ งามนะครับ โอ้โห มีแต่ตัวใหญ่นะครับ ที่สนามนะครับ ตลาดนัดบ้านชาตินะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ครับงัวอยู่เทิงรถนะครับ เต็มนะครับ พามาชมบรรยากาศข้างในนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ งัวผู้ใหญ่นะครับ ชมตัวผู้ใหญ่ๆนะครับ โอ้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  เยอะมากครับ มีแต่ตัวผู้นะครับแดงๆใหญ่ๆนะครับ ครับมาชมนะครับ ชมผู้ใหญ่นะครับ ดำครับ ครับกำลังต่อรองราคากันนะครับ
ตา ว่ามันเบา
ครับ มาชมอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นนะครับ เป็นฝั่ง งัวนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งงัวนะครับ ครับโอ้งัวผู้ใหญ่นะครับ ฝั่งวัวนะครับ ครับ มาชมข้างในนะครับ นี่สนามบริบันไดนะครับ นะครับ มานะครับ พบกับ นายหอยอามนะครับ
หางว่าผูครับเจ้า
สนามตลาดนัดบ้านชาตินะครับอำเภอเมืองพลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศนะครับ การซื้อขายนะครับ
ให้ให้พ่อนไปตองมันจะสองสามปอกนะ
ครับพามาเบิ่งนะครับ เบิ่งงัวแดงนะครับ มามา วัวแดงนะครับ เอาขายได้หรอ
ไอ้หมื่นสองพันสามร้อย
ใส่ตัวเลย
ว่าเรา เราบอกว่าเห็นใบให้ ก็สิย่านครั้งแล้วเขาท่านจูงไปง่ายดอกได้ไหม ใส่หั่นใบบัด
ทำไปใช่ นะครับมาเบิ่งงัวแดงนะครับงัวแดงสวยๆนะครับ